ฮอดแล้วกรุงเทพแต่จังหน่อยก็สิเลื่อนลงนะ ถึงแล้วนอนตื่นแล้วเก็บที่นอน จากที่จากที่ที่นั่งเป็นที่นอนเว้ย จากที่นอนเป็นที่เป็นเป็นเบาะกลับมาเป็น ที่นั่งแล้ว มีแต่หน้าที่ที่ย่างลงอย่างเดียวที่มัน
บ่ลงสิว่าจั่งใด
ฮอดแล้วก็ต้องลง บารถไฟตรงเนี้ย คนลงไล่ด้วย โอ้ย แล้วสถานีไฟอะไรอภิวัตร คนคนไหลแฮะ ขาลงขาลงบันไดเลื่อนอยู่ ห่วงโพด ทางออกบันไดเลื่อน เอาเอาเอา นี่เป็นบันไดเลื่อนนะ บันไดเลื่อนลง เออลงข้างล่าง นี่ครับผม เดี๋ยวมาเรื่อยไม่ได้ขายปืนขายของ มาหอดสั้นนี่เนาะ สั้นนี่ยังยังบ่ทันลงอีกบ่ โอ้ น่ะมันอยู่สูงเติบยังวะ โอ้ โอ้ลงทางเลยครับผม
เข้าห้องน้ำมั่งลงท่า เปลี่ยนเสื้อ
บ่พอไปเปลี่ยนอยู่เฮือนหมู่ออกมาทีเดียวเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่พุ่น
เออเปลี่ยนอยู่พุ่นเลย อาบน้ำที่พุ่น
เปลี่ยนอยู่นี่แหละ
อาบน้ำที่พุ่นลุงเฮือนพุ่นเลย
เขามีอาบมีหม้องอาบน้ำ
อาบน้ำห้องน้ำเขานั่นแหละ
ว่า
ออกจะออกมาทีเดียวเลย มันให้กินข้าวน้ำอยู่บ่บ่กินวะ
ไผ
หมู บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดหากินข้างหน้าเอาให้ไปฮอดก่อนแล้วก็ ไปฮอดก่อนมันสะดวกสบายกว่า ถ้าถ้าไปซ่ารถรถไอ้รถสิติด อย่ารถติด เพราะมื้อนี้มื้อเฮ็ดงานเด้
ต้องเปิดเปิดงาน
เออ
งาน
เขาก็ยังอ่านป้ายเฮามันอ่านป้าย ทางออก ศูนย์อาหารพื้นที่จอดจำหน่ายตั๋ว เอ้าเปลี่ยนขบวนรถเมื่อประจำทางแท็กซี่ มันเป็นแท็กซี่ เอาย่างว่าหากันเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ นั่งอยู่
เอาวง มาที่สองบาง โอ้ย มันมีลิฟต์ลงกันเลย
ไหน
เห็นยางเห็นลงท่า มันกวางแห้งหัวจนหัวยังเป็นยัง ไปไปไป นายเจ้าของดิ ไปถามเขาว่า ทางออกเนี่ยเขาบอกว่าทางออกกระจกทางนี้ครับ เออ เขาเขา เขาบอกไม่ออกทั้งที ออกกันจะไปถามเขาเนาะ
ก็ตอนนี้ ตัวนี้เขา
เออยานคนเขาเออคนหัวสังเกตของหัวตะคอย เออ ข้างนอกมันสั่นได้บ่นี่ ยังว่าโอ้
แว่นตา
มีขวดน้ำ
กระเป๋า กระติกน้ำ ไว้บนขบวนรถที่สองสี่ สามารถติดต่อขอรับคืนได้ ที่เจ้าหน้าที่
เอกทางออกทางออกทางออก
ชานชาลาที่ห้าและหกค่ะ โปรดทราบ ผู้โดยสารท่านใด ลืมแว่นตา
โอ้
กระเป๋า กระติกน้ำ ไว้บนขบวนรถที่สองสี่
ฮะ เดี๋ยวก่อน
สามารถติดต่อขอรับคืนได้ ที่เจ้าหน้าที่ชานชาลาที่ห้าและหกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้างบนชั้นสอง
โมงวะครับ
ผมเรียนมาดิไม่ได้ก็มันรู้แต่ก็นี่ไหนเลย
บ่สั้นสองเขาลงมาสั้นแรกเขาว่าจะมีอีกสั้นหนึ่งหุ่นเดี๋ยวเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวนั่นเดี๋ยว
ว่าดีดีอยู่มามาแต่เช้าสีรถบ่ค่อยหลาย
แม่น
ก็หอดทำอยู่ตลอดเลย แต่ก่อนเขาไปหัวลำโพงมันหอดหกโมงเลย เฮ็ดตอนแรก
อืมเฮ็ดไปฟังให้
อันนั้น
ไปเดี๋ยวยากเนาะรถไฟฟ้าเลยมั้ง
ฮะ
รถไฟฟ้าขึ้นรถอยู่ไสรถไฟฟ้า
ใช่ ไปลงหม้องเดียวเลย
ฮะ บ่ มีมีรถไฟฟ้าไปอีก
แป๊บเดียวเองรถไฟฟ้า
บ่
อืมแต่มาโยนผ่านก็เคยมาเลยเถื่อ
สิไป สิไปขึ้นไฟฟ้าบ่เคยขึ้นสิไปขายงูจัง
คือคือนั่นนี่ได้บาท
ซื้อหยัง ขนาดมาหันรถไฟฟ้าซื้อตั๋วยังให้น้องซื้อให้ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
เป็นไม่เป็น
ย่างยังย่างไป
อ๋ออยู่นี่บ่
จ้าครับ
แน่มองตัวอยู่เป็นกิโลเดียวย่างไป โอ้นี่ โอ้ที่เขาขี่รถมาเขาถ่ายเห็นนี่มันสิได้ฟังนี่แต่ว่าทางด่วนอยู่ฝั่งพี่ทีนี่ นี่
มาหา เด็กปวดหลัง
นี่ไป
ฟันเก่ากับฟันมันลงที
อันอันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือร่างร่างรถไฟ ข้างใต้ป่ะนี่
อ้าวนั่งไปไปตัด
ตัวพุ่น
แถวผักผักห้าวกับแลนแค่หอด หอดขนาดเอง
โอ้นี่บอกแต่ว่าบางสื่อเก่าตัวนี้
อืม
อ๋อนี่
แต่ก่อนลงหิน
โอ้ อ้าวรถไฟทางไหนมีอีกแล้วนี่ แปลว่ารถรถซุ่มซุ่มรถน้อย ซุ่มรถน้อยสิลงข้างล่าง เออซุ่มรถน้อยสิลงข้างล่างซุ่มรถ ดีมันจะลงขึ้นเทิง โอ้ย่างมา วิดโอ้วิดฟังผิดเลยบ่
ไปได้นะจ๊ะ เอาไปจับไปกินอยู่ห้องเนาะ
บ่บ่บ่
ฮะ
เสาโพด
นั่นแหละเอาไปกินอยู่ห้องเดี๋ยวห้าสิหนึ่งเขาห้าสิเฮ็ดข้าวเขาอยู่
เออบ่ต้องเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟัง
น่ะ
เอาไปจับ
เอา ก๋วยจับสามทุ่มใครกันนี่ นั่งมอไซค์ไป
ตอนนี้ก็เอ่อนั่งเอ่อมอเตอร์ไซค์หมู่
ไอ้ผู้ไอ้ไอ้ผู้น้อยๆพาผู้
เพิ่นสิพาไป
ใหญ่ๆไป
บ้านพักเพิ่นนะครับ
ตัวนี้รถไฟใต้ดินหมด
ไปอาบน้ำก่อน
อ้าว
บ่ทันได้เปิดสถานี
เออ
ก็
ที่เห็นเขาที่เขาเฮ็ดไว้
สดชื่นนะครับ สดชื่น บรรยากาศตามทางไปไปไกล อาจจะเดินมา มา มาสักเนี่ย แล้ว มาด้วยกันนะครับ
มี มี
นิด
ตกกับหวานมันหลวม
เช้ามากก็ไป
น็อตมันหลวม
พักผ่อน มันก็ยังน้อยอยู่นะครับ แต่แต่นั่งกับเพิ่นอยู่ขี่รถ ในกรุงเทพ
ขี่รถช้าบ่ได้นะครับเพิ่นก็รู้เส้นทางเพิ่นก็ไปนำเพิ่นนะครับผมเพิ่นพาไป ไอ้หมู่ผู้หนึ่งก็ไปก่อนแล้วครับหมู่ผู้หนึ่งก็ไปก่อนแล้วใส่วิน รู้หลงทางนะครับก็เลยไปได้ ขี่รถไปนำกันนะครับเหมาวินไปราคาก็คืออยู่ประมาณ สามสิบบาทนะบ่บ่บ่น้อยบ่หลายนะครับพอดีพอดี นะครับตัวนี้ราคาสามสิบบาทนะครับแต่สิว่าอยู่ซอยใดก็หลงนะครับเพิ่นพาไปก็ไปนำเพิ่นนะครับผมเพราะว่า
แถวบ้านเฮาบ่อยู่
มากรุงเทพแต่ละเทื่อก็ต้องมีไกด์พาไปนะครับบ่ชำนาญ
ไปไกลตัวแถวบ่มีเลย
ทางบ่ชำนาญการนะครับมาเที่ยวนี้นะครับตอนนี้ก็มันก็สิเข้าไปเข้าไปในซอยน้อยๆอีกนะครับซอยน้อยๆอีกครับ เพิ่นพาไปในซอยในดูเพิ่นพาไป
ซอยมา
กับรถมอเตอร์ไซค์พาไปมันคล่องนะครับ โอเคครับ ก็ ผ่านคอนโดไปนะครับมันก็เข้า ซอยไปอีกซิกแซกซิกแซกนะ ธรรมดาแล้วนะครับนะครับมัน นะเข้าซอยหน่อยไปอีกนะครับ นี่นะครับผมว่าอยู่กรุงเทพนะ ตอกขอบซอยนี่มันโอ้เก่งดีนะครับผม ครับ บ่อยู่บ่เก่งปานใดไปนำเพิ่นเพิ่นพาไปครับ
มันไม่ไกลแต่ว่ามันบ่มีทางเข้าซื่อ
ขันยางรัดกับแป๊บเดียว ยางรัดริมคลองมานี่
อ๋อลัดริมคลองเห็นไอ้ที่ที่อยู่นี่ อ๋อมันเป็นทางยางลัด
มัน เห็นสะพานเมื่อกี้บ่
อ่า
แล้วก็ลงลงลงในสะพานตรงนั้นก็ย่างริมคลองมานี่ออกมาทะลุนี่แป๊บเดียวเอง เพราะว่าตรงนี้กำลังคลอง
น้ำท่วมหมด
ขันตกนะกระทวง
ซอยกลับ
เออลงนี้แหละ
ลงนี้ละสุดซอย
จ้าลงนี้แหละ
สุดซอยเลย
เอาเพื่อนลงเขา
โอเค
ว่าโอ้ย
เมี่ยง
ที่ว่าใส่ไฟก็เก่ง รถลมเลย
รถโลกนั้นขี่รถเร็วกว่าเฮา ว่าแต่เจ้าของขี่รถเร็วเจอเขา
ขี่รถที่กรุงเทพแล้ว
หามหดขึ้น
ขี่รถที่กรุงเทพก็ธรรมดานะ
โอ้
หมู่แต่ละแวกใกล้ๆนั่นแหละบางเทื่อก็ไปต่อ
อืม
พรบอยู่ ขนส่ง
อืม เราพอแต่รถเขารถออก แค่นั้นตัวรถใหญ่ก็จบกัน โอ้ยเป็นเนี่ย เอาเมื่อบาทมันสิอันรถสิบล้อหนึ่งหมดนี่
รถสิบล้อแล้ว
มาอยู่มาอยู่ใหม่ๆบ่ใครมีหยัง
เออ